แซ่บว่างาม
เออก็แซ่บเลยเนาะ
หวานชื่นใจบ่
นี่แห้งหัวใจเจ้าเจ้าเก้าบีพุ่นเนาะ
โอ้เจ้าเรากินข้าวเจ้าสิไปเอากาแฟมาให้เรากินซั่นบ่ บ่แม่นกินกาแฟกินก่อน
บอกแน่
กินก่อนอาหารกาแฟหั่นน่ะ
อ้าวมันไม่ได้เขียนไว้เด้ต้องแดกก่อนข้าวนะจ๊ะมันไม่ได้เขียนนี่หรอกไปกินหลังอาหารก็ไม่ได้เขียนเนี่ย
กินตอนเช้าตอนเช้าเราก็ส่งกาแฟมาแล้วกิน
ตีสองมันก็คือกินซะนะ
เอาไปกินนั่น
มึงคือไม่กินนี่ยังซะนะ
น้ำหวานส่งมาให้แล้วมื้อเช้านี้ แฟน
เอาอันนี้แซ่บหลายกินเนี่ยคือปากมันเนอะ
เรากินข้าวอยู่
กิน
บ่กินแล้วนั่ง กินแล้วยับเอาเด้อ
ว้ากูนั่งนี่ได้ไหม
ไปที่นั่งก็นั่งที่ได้ค่ะ
แล้วจะมึงสินั่งแหละ นั่งหัวเราเลยเห็นไหม ชิงตาเบิ้งคือหมาน่ะจกตาได้เนี่ย เออ โอ้ยจม ไอ้เถอะเอาผ้าขบปอแล้วล่ะ เร็ว
เงี่ยว
เอา มาไหมนั่งลง เร็วเลย นั่งลง
เห็นยัง
เดี๋ยวล้างหน้าให้เจ้า
เอาอย่างไร
น้ำข้าวดิ
เดี๋ยววันล้างให้ผม
พอเข้าใจแล้ว อ่ะมากินละ กิน
เนาะ
กินไหมฮะ
เอ้ยเจ้าก็ใจดีแท้
ไปดีจ้า
แนวแซ่บกินเนาะ
โอ้ย มากิน
บ่
ไปยัง
ก็แซ่บเอามาให้ก็กินเนาะ
ลาบเนื้อคือกินซะนะ
กินแล้วนะแนวกินเนาะ
มันเป็นเม่นคือส่งขี้เดียดกูหลายแท้
อย่าบอกนะกูยังกำลังกินเลียดอยู่กูสิฮะ
ห่างทำไม ที่ได้ขี้เดียดหลาย แหม ลูกค้าที่เป็นกิน
เมื่อสรุปแล้วว่าบัตรนี่คือว่าฉีเดียดติ บัตร คอยเป็นเม้นแต่คือฉีเดียดติมันก็คนละเลือดเนาะอีนี่ก็เลย
ว่าจะเงินตัวนี้อย่างเป็นเหว มันจะช่วย
เลือดงัวเนาะบรรพบุรุษพากินนี่
เออ
เหี่ยวก็กินบ่เหี่ยวเอาอย่างนั้นน่ะ
เลือดผีเขาบ่พากินเด้
มึงพูดเหวนะ พูดไหม เอาซื้อมาให้แล้วเนี่ย
อ้าว
สองหน่วยครึ่งโอ้สองแผ่นครึ่ง
ก็ก่อนเป็นเหม็นนะที่ไปออกกันด้วยแหละ
ใส่เข้าไป
สองแผ่นครึ่ง
เออนี่แหละมีปีกเหรอมึงจะบินมาใช้มึงบินได้
เป็นจังซี่ติ
แกบนก็
โอ้ บ่เคยใส่เด้อแนวนี้น่ะเด้อ เบิ่งซื้อหยังมาให้นี่ หืม โอ้ยเนาะ กะลามักพร้าวตัวนี้น่ะ บอกให้ซื้อผ้าอนามัยรุ่นมีปีก ซื้อนี่มาให้ข่อยบ่นี่ โอ้ยเนาะคือมาศูนย์เลยว่ะ อีอันนี้เนาะโอ้บ่ดาดอกมื้อนี้น่ะมื้อนี้วันพระวันศีล บ่ดาดอกยันบาป โอ้